สุขภาพผู้สูงอายุต้องรู้ 6 ปลาโอเมก้า-3 สูงกว่าแซลมอน ราคาถูกกว่าครึ่ง
เวลาเราไปเดินตลาดสดกันเนี่ย หลายคนก็อาจจะพุ่งไปที่แผงปลาแซลมอนก่อนเลยใช่ไหมครับ เพราะเรามักจะคิดกันว่า ของยิ่งแพงก็น่าจะยิ่งดี ยิ่งมีประโยชน์ แต่รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วในตลาดสดบ้านเราเนี่ยมันมีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่ เป็นปลาอีกตั้งหลายชนิดที่ราคาดีมากๆ แต่อร่อยและคุณค่าทางอาหารก็สูงปรี๊ดแถมยังมาจากธรรมชาติแท้ๆด้วย ไม่ต้องกังวลเรื่องสารตกค้างอะไรเลยครับ ลองเทียบกันให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะครับ ปลาแพงๆ ที่เรานิยมกันอย่างแซลมอนเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะมาจากการเลี้ยงในฟาร์ม ซึ่งก็อาจจะเลี่ยงเรื่องการใช้ยาปฏิชีวนะได้ยาก แถมราคาก็สูงด้วย ในขณะที่ปลาท้องถิ่นบ้านเราหลาย ๆ ชนิดเนี่ย ราคาเข้าถึงง่ายกว่าเยอะเลยครับ แถมยังจับมาจากแหล่งธรรมชาติแท้ๆทำให้เรามั่นใจเรื่องความปลอดภัยได้มากกว่าเยอะเลย ทีนี้คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วของแพงเนี่ยมันดีกว่าเสมอไปจริงหรอ วันนี้เราจะมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ว่าปลาหน้าตาธรรมดาธรรมดาที่เราเห็นกันในตลาดเนี่ยจะมีของดีซ่อนอยู่ขนาดไหน เอาล่ะครับ วันนี้เราจะมาเปิดลายแทงขุมทรัพย์กันเลยดีกว่า มาดูกันว่าปลา 6 ชนิดที่เปรียบเหมือนอัญมณีล้ำค่าที่ซ่อนอยู่ในตลาด ซึ่งคนที่เลือกของเป็นจริง ๆ เขาจะซื้อกันเป็นประจำเนี่ย มันมีอะไรบ้าง แล้วทำไมถึงต้องเป็นปลาเหล่านี้ มาเริ่มกันที่ชนิดแรกเลยนะครับ ปลาดุกทะเล คือปลาชนิดนี้เนี่ย ถ้าดูเผินๆ หน้าตาก็อาจจะดูธรรมดาธรรมดา แต่บอกเลยว่าเนื้อของมันนุ่มจนแทบจะละลายในปากได้เลย เป็นของดีที่หลายคนมองข้ามไปจริง ๆ ครับ แล้วทำไมมันถึงอร่อยเบอร์นั้น เคล็ดลับมันง่ายมากเลยครับ ก็เพราะอาหารที่มันกินนั่นเอง ปลาดุกทะเลเนี่ยเขากินพวกกุ้งปูเล็ก ๆ เป็นอาหารหลัก มันเลยทำให้เนื้อหวานหอมละเอียด และที่สำคัญที่สุดคือ ไม่มีกลิ่นคาวดินเหมือนปลาดุกน้ำจืดเลยแม้แต่นิดเดียว แถมยังทำความสะอาดง่ายมาก เพราะไม่มีเกล็ดและมีก้างแค่ก้างใหญ่ตรงกลางอันเดียวเท่านั้นเอง เหมาะกับเด็กๆ และผู้สูงอายุสุดๆ ไปเลยครับ แล้วที่พีคไปกว่านั้นคือพ่อค้าแม่ค้าเขามักจะขายกันแบบสดๆ เป็นๆ เลยนะ รับประกันความสดใหม่แบบเต็ม100%ส่วนเรื่องคุณค่าทางอาหารเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันนะครับ ปลาดุกทะเลเป็นแหล่งโปรตีนชั้นดีเลย แต่ไขมันต่ำ แถมยังมีแคลเซียมกับฟอสฟอรัสสูง ช่วยบำรุงกระดูกได้อีกด้วย และเพราะมาจากธรรมชาติ 100%เราก็มั่นใจได้เลยว่าปลอดภัยจากฮอร์โมนหรืออาหารเม็ดแน่นอนครับ ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดนี้เนี่ยนะ ไม่ว่าจะเอาไปทำต้มยำ แกงส้ม หรือต้มเต้าเจี้ยว อร่อยสุดยอดทุกเมนูเลยครับ มาต่อกันที่คู่หู DHA สูงปรี๊ดที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึง นั่นก็คือ ปลาดาบเงิน และปลาอินทรีครับสองชนิดนี้เนี่ยเป็นแหล่งโอเมก้า 3 ชั้นเยี่ยมจากธรรมชาติ ที่ดีต่อสมองและหัวใจแบบไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ ลองดูที่กราฟนี่สิครับ เห็นอะไรไหม หลายคนยอมจ่ายแพงเพื่อซื้อแซลมอนเพราะอยากได้ DHA แต่ดูนี่สิครับ ทั้งปลาดาบเงินและปลาอินทรีมีปริมาณ DHA สูงในระดับที่สู้กับแซลมอนได้สบายๆเลย ในราคาที่แบบสบายกระเป๋ากว่ากันเยอะมาก แล้วสองตัวนี้มันต่างกันยังไงล่ะ ปลาดาบเงินเนี่ย เนื้อเขาจะละเอียดนุ่มนวลกว่าครับ ช่วงที่อร่อยที่สุดก็คือปลายฝนต้นหนาว ส่วนปลาอินทรีเนื้อจะแน่นกว่า เคี้ยวสนุกกว่า ช่วงพีคของเขาคือเดือนพฤษภาถึงมิถุนายน แต่จุดที่สำคัญที่สุดที่เหมือนกันเลยก็คือ ทั้งสองชนิดนี้ไม่สามารถเพาะเลี้ยงได้ครับ หมายความว่าปลาที่เราเห็นในตลาดเนี่ยมาจากธรรมชาติ 100%แน่นอน ต่อไปเป็นคิวของคู่หูสำหรับครอบครัวโดยเฉพาะเลยครับ นั่นก็คือปลาจวดและปลาวัวสองชนิดนี้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับมื้ออาหารที่มีทั้งเด็กและผู้สูงอายุ เพราะกินง่าย แถมรสชาติก็อร่อยถูกปากทุกคนแน่นอนครับ อะไรที่ทำให้ปลาสองชนิดนี้เป็นขวัญใจของบ้าน อย่างแรกเลยคือก้างน้อยมากครับทำให้กินได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องกังวลเลยว่าก้างจะติดคอ รสชาติก็หวานละมุน ไม่จัดจ้าน เด็กๆชอบแน่นอน และที่สำคัญคือ ไม่มีกลิ่นคาวแรงๆ มารบกวนบรรยากาศบนโต๊ะอาหารเลยครับ คือมันมีคำพูดหนึ่งที่ผมว่าจริงมากๆเลยนะ เขาบอกว่าแค่มีปลาจวดอยู่บนโต๊ะ เด็กที่ไม่ชอบกินข้าวก็กินจนเกลี้ยงจานได้ เพราะเนื้อของมันหวานอร่อยนุ่มละเอียดเหมือนเนื้อปูเลยครับ จนได้ฉายาว่าเป็นความอร่อยแห่งท้องทะเลเลยทีเดียว แต่ความพิเศษมันยังไม่หมดแค่นั้นครับ แต่ละตัวเนี่ยมีพลังพิเศษซ่อนอยู่ด้วยนะ อย่างปลาจวดเนี่ยกระเพาะปลาของมันคือแหล่งคอลลาเจนชั้นดีเลยครับ ช่วยบำรุงผิวพรรณ ส่วนปลาวัวจะโดดเด่นเรื่องโปรตีนที่สูงมาก แต่ไขมันต่ำสุดๆ เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพจริง ๆ และเคล็ดลับสำคัญเลยนะครับ อย่าทิ้งตับของมันเด็ดขาด เพราะตับปลาวัวนี่แหละครับ คือขุมทรัพย์ทางโภชนาการที่อุดมไปด้วยวิตามิน A และ D เลย และแล้วก็มาถึงปลาชนิดสุดท้ายที่ต้องบอกว่าลึกลับที่สุด นั่นก็คือปลาอังโคหรือมังฟิชครับ อสูรกายใต้ทะเลลึกที่ซ่อนรสชาติระดับภัตตาคารเอาไว้ข้างใน คือต้องบอกก่อนเลยว่า อย่าเพิ่งตัดสินปลาชนิดนี้จากหน้าตาของมันนะครับ ถึงแม้ว่าปลาอังโคจะมีหัวที่ใหญ่ ปากกว้าง ฟันแหลมคม ดูเหมือนสัตว์ประหลาดจากหนังไซไฟเลยก็เถอะ แต่ภายใต้รูปลักษณ์ที่น่ากลัวนี้ กลับซ่อนรสชาติและคุณค่าที่น่าทึ่งเอาไว้ครับ นี่แหละครับ คือสมบัติที่ซ่อนอยู่ ตับของมันเนี่ยได้รับการยกย่องว่าฟัวกราแห่งท้องทะเลเลยนะครับ ส่วนเนื้อตรงหางก็แน่นเด้งเหมือน lobster แห่งทะเลลึกเลย ส่วนหนังและกระดูกอ่อนก็เต็มไปด้วยคอลลาเจน และที่เด็ดสุดๆ คือ กระดูกทั้งตัวเป็นกระดูกอ่อนทั้งหมดทำให้เรากินได้เกือบทั้งตัวเลยครับ นอกจากจะอร่อยเหาะแล้วนะ เรื่องสุขภาพนี่ก็คือยืนหนึ่งเลยครับ ปลาอังโคมีโพแทสเซียมสูง แต่โซเดียมต่ำ ซึ่งดีต่อการควบคุมความดันโลหิตมากๆ แทบไม่มีคอเลสเตอรอลเลย แล้วยังอุดมไปด้วยวิตามิน A D และ B รวมอีกด้วย เรียกว่าเป็นของอร่อยชั้นเลิศที่กินได้อย่างสบายใจจริง ๆ ครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้รู้จักสุดยอดปลาทั้ง 6 ชนิดกันไปแล้ว ก็ถึงเวลาสรุปเคล็ดลับที่จะทำให้การไปตลาดครั้งต่อไป ของเราฉลาดและคุ้มค่ากว่าเดิม หลายท่านอาจจะนึกถึงประสบการณ์ของตัวเอง หรือคนเก่งๆในครอบครัวที่รู้จักเลือกของดีราคาถูกอยู่แล้ว วันนี้เราจะมาย่อยเคล็ดลับเหล่านั้นให้เป็นคู่มือฉบับพกพาง่ายๆกันครับ พอเล่าเรื่องปลา 6 ชนิดมาถึงตรงนี้ มันทำให้นึกถึงคุณแม่ที่บ้านเลยครับ ท่านชอบไปเดินตลาดแต่เช้า แล้วก็รู้จักเลือกปลาดีๆ ราคาถูกมาทำให้กินตลอด ตอนเด็กๆก็ไม่เข้าใจหรอกครับ แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าท่านฉลาดเลือกมากๆเลย ไม่รู้ว่าแต่ละท่านหรือคนที่บ้าน มีปลาประจำตระกูลที่ชอบกินกันเป็นพิเศษบ้างไหมครับ นี่คือโพยสรุปสั้นๆ นะครับ เอาไว้พกไปตลาดได้เลย ถ้าอยากได้เนื้อนุ่มๆ ก้างน้อยๆ ต้องไปหาปลาดุกทะเล ถ้าอยากบำรุงสมองด้วย DHA จากธรรมชาติแท้ๆ ต้องปลาดาบเงินกับปลาอินทรี ถ้าอยากได้เนื้อหวานเหมือนปู แถมคอลลาเจนเน้นๆ ต้องปลาจวด ถ้าเน้นโปรตีนสูงไขมันต่ำ ต้องปลาวัว และถ้าอยากลองรสชาติระดับภัตตาคาร ต้องไม่พลาดปลาอังโคครับ และสุดท้ายท้ายสุด เคล็ดลับง่ายๆ 3 ข้อในการเลือกซื้อปลาให้สดเหมือนเพิ่งขึ้นจากทะเล 1. ดูที่ตาครับ ต้องใสปิ๊งไม่ขุ่น 2. ดูที่เกล็ดและหนัง ต้องติดแน่นเป็นเงาสวยงาม และ 3. ลองกดที่ท้องดูครับ ท้องต้องเต่งตึง ไม่แตกไม่เละจำ3ข้อนี้ไว้ รับรองได้ปลาสดอร่อยแน่นอนครับ เห็นไหมครับว่าของอร่อยกับสุขภาพดีเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องจ่ายแพงเสมอไปเลยจริง ๆ มันซ่อนอยู่ในปลาธรรมดาธรรมดาที่ตลาดใกล้บ้านเรานี่เองล่ะครับ ครั้งหน้าถ้าได้ไปเดินตลาด อย่าลืมมองหาปลาดี ราคาประหยัดทั้ง 6 ชนิดนี้ดูนะครับ
10 อาหารบำรุงสมองดีที่สุด ป้องกันสมองเสื่อม จำแม่น 90%ไม่รู้ หมอเผย
เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ เดินเดินอยู่ในตลาดที่คุ้นเคย แต่ดันลืมชื่อแม่ค้าเจ้าประจำซะงั้น หรือว่าเปิดตู้เย็นปุ๊บ แล้วก็ยืนนิ่ง นึกไม่ออกว่าจะหยิบอะไรกันแน่ ความกลัวเรื่องความจำเสื่อมเนี่ยเป็นเรื่องที่หลายคนกังวลใจนะครับ แต่เรื่องราวที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ บอกเลยว่าเป็นเรื่องของความหวังครับ ที่หาได้ง่ายๆในตลาดสดใกล้บ้านเรานี้เอง นี่คือความรู้สึกของคุณป้าสมจิตครับ วัย 75 ปี วันหนึ่งท่านไปตลาดแล้วเกิดเหตุการณ์ที่หลายคนอาจจะเคยเจอ คือนึกชื่อแม่ค้าปลาทูที่ซื้อขายกันมาเป็น 10 ปีไม่ออก เรื่องของคุณป้าสมจิตนี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่สะท้อนความกังวลลึกๆ ของพวกเราหลายๆ คนเลย 53%ตัวเลขนี้คืออะไรกัน จะบอกว่านี่เป็นตัวเลขที่น่าทึ่งมากๆจากงานวิจัยเลยนะครับ มันคืออัตราความเสี่ยงของการเป็นโรคสมองเสื่อมที่เราสามารถลดมันลงได้ ด้วยการเปลี่ยนแปลงง่าย ๆ ที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยแหละครับ ลองคิดภาพตามนะครับ จะเป็นยังไงถ้าคำตอบของการปกป้องสมองของเราเนี่ยมันไม่ใช่ยาแพงๆ หรืออาหารเสริมหรูๆจากต่างประเทศ แต่เป็นของที่อยู่ในครัวของเราอยู่แล้ว หรือหาซื้อได้ง่าย ๆ ตามตลาดแถวบ้านเรานี่เอง เอาล่ะครับ ก่อนที่เราจะไปดูวิธีแก้ เราต้องเข้าใจต้นตอของปัญหากันก่อนนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วตามธรรมชาติเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับสมองของเรากันแน่ เมื่ออายุของเรามากขึ้นเรื่อย นี่คือภาพรวมของสิ่งที่เกิดขึ้นครับ พอเราอายุแตะเลข 6 การทำงานของสมองก็จะเริ่มช้าลงนิดหน่อย พอเข้าวัย 70 ปุ๊บ การเชื่อมต่อระหว่างเซลล์สมองจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยทำให้การนึกคิดอะไรต่างๆ มันช้าลงไปอีก และที่น่าคิดก็คือพออายุ 80 ปีขึ้นไป ความเสี่ยงที่จะมีภาวะสมองเสื่อมเนี่ยมันสูงถึงครึ่งต่อครึ่งเลยทีเดียวครับ เปรียบเทียบให้เห็นภาพง่าย ๆ เลยนะครับ มันเหมือนกับถนนในกรุงเทพที่มีเส้นทางเชื่อมกันเต็มไปหมด พอเราอายุมากขึ้น ก็เหมือนมีถนนบางสายเริ่มปิดซ่อม ทีนี้เป็นไงครับ รถติดสิครับ การส่งข้อมูลในสมองของเราก็ช้าลง ติดขัดแบบเดียวกันเป๊ะเลย แม้ว่าตัวเลขที่ว่ามาจะดูน่ากังวลนะครับ แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น ข่าวดีก็คือภาวะสมองเสื่อมเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เสมอไปนะครับ และความหวังที่ว่าก็อยู่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดไว้เยอะเลย ผมชอบคำเปรียบเทียบนี้มากเลยครับ มันสวยงามและให้กำลังใจดีจริง ๆ สมองของเราก็เหมือนต้นไม้นี่แหละครับ แม้จะอายุมากแล้ว แต่ถ้าได้รับสารอาหารการบำรุงที่ถูกต้อง ก็สามารถฟื้นฟูกลับมาแข็งแรงได้เสมอ ไม่มีคำว่าสายเกินไปจริง ๆ ครับ ดังนั้นประเด็นสำคัญที่สุดก็คือ ปุ๋ยชั้นดีสำหรับบำรุงสมองเนี่ยไม่ต้องไปหาจากที่ไหนไกลเลยครับ มันก็คืออาหารไทยๆที่เราคุ้นเคยกันดีนี่แหละ หาซื้อง่าย ราคาไม่แพง แถมยังเต็มไปด้วยสารอาหารที่สมองของเราต้องการอย่างครบถ้วน มาดูกันเลยดีกว่าครับว่าปุ๋ยชั้นดี หรือที่เราจะเรียกว่าอาหารทองคำสำหรับสมองเนี่ยมันมีอะไรกันบ้าง ขอบอกเลยว่าทั้งหมดนี้หาได้ง่าย ๆ ในประเทศไทยเรานี่เองครับ ทีนี้เรามาดูการเปรียบเทียบให้เห็นภาพกันชัดๆ เลยนะครับ ถามว่าเราจำเป็นต้องจ่ายเงินแพงๆ เพื่อซื้อซูเปอร์ฟู้ดจากต่างประเทศจริง ๆ หรือคำตอบก็คือ ไม่จำเป็นเลยครับ เพราะปลาทูบ้านเราลูกหม่อน หรือแม้แต่ถั่วลิสง ก็มีคุณค่าทางอาหารที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันเลย แถมยังอยู่ในราคาที่เราทุกคนเข้าถึงได้ง่ายกว่ามากๆด้วย เริ่มกันที่อย่างแรกเลยครับ ปลาโดยเฉพาะปลาไทยๆของเราอย่างปลาทู ปลาช่อน พวกนี้อุดมไปด้วยโอเมก้า 3 ซึ่งเปรียบเสมือนน้ำมันหล่อลื่นชั้นดีกับเซลล์สมองเลยครับ ช่วยให้ความจำแม่นยำ ป้องกันสมองเสื่อม แค่เรากินปลาสักสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งก็ถือว่าเยี่ยมแล้วครับ ต่อมาคือผักใบเขียวครับ ของดีที่อยู่ใกล้ตัวจนเราอาจจะมองข้ามไปเลย ไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งคะน้ากวางตุ้ง ผักที่เรากินกันทุกวันเนี่ยแหละครับ ล้วนเต็มไปด้วยสารที่ชื่อว่าลูทีนกับโฟเลตซึ่งช่วยปกป้องเซลล์สมอง และชะลอความเสื่อมได้ดีมากๆเลย 11 ปี โห นี่เป็นตัวเลขที่น่าทึ่งมากจากงานวิจัยนะครับ เขาพบว่าคนที่กินผักใบเขียวเป็นประจำทุกวัน จะมีสมองที่ทำงานได้ดีเหมือนกับคนที่อ่อนกว่าถึง 11 ปี ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับ แค่ผัดผักบุ้งไฟแดงจานเดียว ก็สร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้แล้ว และนี่คือรายการสรุปทั้ง 10 อย่างครับ ลองดูสิครับ มีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย นอกจากปลาและผักใบเขียวที่เราคุยกันไปแล้ว ยังมีตัวเลือกที่น่าสนใจอีกเพียบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขมิ้นชันที่ช่วยลดการอักเสบในสมอง หรือจะเป็นดาร์กช็อกโกแลตกับชาเขียวที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ทั้งหมดนี้คือสุดยอดอาหารที่เราสามารถสลับสับเปลี่ยนกินได้ในแต่ละวัน เพื่อให้สมองของเราได้รับสารอาหารที่หลากหลายและครบถ้วนครับ โอเค การรู้ว่าควรกินอะไรเป็นแค่ครึ่งทางเท่านั้นครับ อีกครึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ แล้วเราจะนำอาหารดีๆ และกิจกรรมต่างๆ เหล่านี้ มาปรับใช้ให้เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเราได้ยังไง ไม่ต้องคิดให้ปวดหัวเลยครับว่าจะกินอะไรดี ลองดูตัวอย่างเมนูนี้สิครับ ทั้งหมดเป็นเมนูอาหารไทยที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว แค่เราลองเลือกจับคู่อาหารทองคำเหล่านี้เข้าด้วยกันในแต่ละมื้อ เราก็จะได้อาหารที่ทั้งอร่อย และดีต่อสมองแบบง่ายๆเลยครับ การกินอาหารดีๆ ก็เหมือนเรามีฮาร์ดแวร์ที่ดีครับ แต่สมองก็ต้องการซอฟต์แวร์ที่ดีด้วยเหมือนกัน กิจกรรมเหล่านี้แหละครับ คือการออกกำลังกายให้สมอง ตั้งแต่การอ่านหนังสือ เล่นเกมไปจนถึงการเข้าสังคม หรือแม้แต่การนั่งสมาธิ ทั้งหมดนี้ควรทำควบคู่ไปกับการกิน เพื่อได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดครับ เอาละครับ เราเดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว ที่จะมาสรุปและย้ำเตือนถึงข้อความที่สำคัญที่สุด นั่นก็คือพลังในการดูแลและฟื้นฟูสมองของเราเนี่ย มันอยู่ในมือของพวกเราทุกคนนี่แหละครับ จำคุณป้าสมจิตที่เราคุยกันตอนต้นได้ไหมครับ เรื่องราวของท่านกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นบทสรุปที่น่าชื่นใจมากๆครับ หลังจากที่ท่านเปลี่ยนการกินและปรับการใช้ชีวิตแค่ 6 เดือน คุณหมอบอกว่าสมองของท่านดีขึ้นเหมือนคนอายุ 60 ต้นๆนี่คือข้อพิสูจน์ที่มีชีวิตเลยนะครับว่า การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้จริง ๆ ถ้าจะให้สรุปประเด็นสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ ก็คือ 1. สมองเราดีขึ้นได้เสมอไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ 2. เน้นกินอาหารไทยที่หลากหลายและหาได้ง่าย 3. ทำอย่างสม่ำเสมอสำคัญกว่าการทำแบบสมบูรณ์แบบเป๊ะๆ และ 4. อย่าลืมฝึกสมองควบคู่ไปด้วย แค่นี้การลดความเสี่ยงลงกว่าครึ่ง ก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวอีกต่อไปแล้วครับ สุดท้ายนี้ผมอยากให้เราลองมองคำว่าสุขภาพสมองในมุมมองใหม่กันนะครับ มันไม่ใช่แค่การไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ แต่มันคือการที่เรายังมีความสามารถที่จะใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ มีความสุขกับการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จดจำเรื่องราวดีๆ และมีจิตใจที่แจ่มใสในทุกๆวันของชีวิตครับ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้ทุกคนได้กลับไปคิดก็คือ ในมื้ออาหารมื้อต่อไปที่จะถึงนี้ มีอะไรบ้างที่เราสามารถเลือกกินเพื่อเป็นรางวัลให้กับสมองของเราได้ เพราะการเริ่มต้นดูแลสมองที่ดีที่สุด ก็คือการเริ่มต้นที่มื้ออาหารมื้อถัดไปนี้เองครับ